พี่อุ๊ Shop ดูแลเส้นผมนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่แพ้ยาย้อมผมเคมีนะคะ แต่ไม่อยากจะมีปัญหาผมหงอกผมขาวนะคะ เพราะกลัวว่า นะคะ จะดูแก่นะทุกคนนะคะพี่อูแนะนำเลยค่ะนะพี่อูมีค่ะ ผลิตภัณฑ์ของแบรนด์ โฟร์ วาย แอล นะคะ ผลิตภัณฑ์นะคะย้อมปิดผมหงอกผมขาวนะคะ สีนี้นะคะเป็นสีดำธรรมชาตินะทุกคน ถ้าลูกค้าท่านใดชื่นชอบสีดำธรรมชาตินะคะก็กดไปย้อมกันได้เลยนะคะ กล่องนี้นะคะ ก็จะเป็นผงสมุนไพรนะคะ แปดสิบ กรัมนะคะ วิธีใช้อยู่ในกล่องแล้วก็มีคู่มือให้ด้วยนะคะ ส่วนแปรงย้อมพี่อูจะแถมให้ไปนะคะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะ ลองเปิดใจใช้ดูนะคะ นี่คือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกค่ะ ให้สำหรับคนที่แพ้ยาย้อมผมเคมีปิดหงอกอะค่ะนะคะ ที่ไม่สามารถไปย้อมผมปิดหงอกได้แล้วนะคะ ก็กล่องละ สองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น แต่ถ้าลูกค้านะคะแบบว่าสนใจอยากรับโปรโมชั่นนะคะ ก็ ไปกดเลือกนะคะ สินค้าตะกร้าหน้าช่องได้นะทุกคนนะคะ เดี๋ยวพี่กัดนะคะก็ ให้ไปดูตะกร้าหน้าช่องก็แล้วกันค่ะนะคะ